สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ ก็สวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่เนาะ สวัสดีทุกคนที่เปิดมาเจอคลิปเป้ครั้งแรกนะคะ วันนี้สายวิ่งสายลูดเราก็มา วี ไอ พี แต่มาหลักร้อยเนาะ วันนี้หวยเราหลุดนะคะ ตัววินก็เข้าอยู่เนาะ หกห้าห้าหกเนาะ แต่ว่าเป้ไม่มีเนาะ เป้ให้ห้าหกสี่ มันออกห้าหกห้า หนึ่งแต้มนะคะ เนาะ เอฟ ซี เสียดายเหมือนกัน เสียดาย เออ อ่ะ มาเอาใหม่นะคะ เนาะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้สายวิ่งสายลูด สาย สายวิ่งสายลูดคือศูนย์นะคะ วิ่งศูนย์ลูดศูนย์เนาะ วิ่งศูนย์ลูดศูนย์นะคะ ลองคือเก้านะคะ ลองคือเก้าเนาะ อ้าว มาดูตัวเจาะของเรานะคะ ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์แปด เก้าหก เก้าห้า เก้าแปด อ้าว เก้าสาม ลืมเก้าสาม อ่า มาดูตัวเจาะของเรานะคะ สี่ศูนย์เก้า เก้า สามศูนย์ ห้า เก้า ห้า วิน เก้า ห้า สาม ศูนย์ แปด หก โอ้ย ก็ ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะ เอาพอประมาณตนเนาะ เอาพอหอมปากหอมคอนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเนาะ ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ก็เป้ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปเป้นะคะเนาะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้เป้นะคะ ก็พรุ่งนี้เย็นขอให้เป็นวันโชคดีของ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ พรุ่งนี้เย็น ปังๆรับเงินทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ